สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาเที่ยวตลาดตลาดนาเชือกเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดนาเชือกมาเบิ่งมีหยังแหน่ อันนี้ข้าวปุ้นมากระเจอง โอ้ยบริษัทแม่งามค่ะพี่น้อง
ค่ะ10 บาทจ้า
10 บาทอันนี้มาซื้อไก่ ใส่ถุงซ้อนให้ข่อยแหน่ <laughs> ตื่นแหกขีดตามาบ๊ายบายตะเลิกเดิน
แหกกีตาร์มาบ่าย
ตื่นแหกขีดตามาบ๊ายบายตะเลิกเดินอันนี้ร้านขายดอกไม้
ๆเอาว่านั่งมากินป้า
อยากเอาเหรอโอ้ยบอกรีฟ้า
เอามันมาได้เอาดิ แต่หมู่บ้านมันก็บ่กิน
ดอกไม้พี่น้อง ตลาดเช้า ลูกชิ้นพี่น้อง นี่ตลาดคนหลายหลาย กล้วยมีแต่งามๆ ตามเลยเดือนเพ็ญไปพี่น้องแต่ว่าสิสั้นในจังไรบ่ได้เอาอันแนวเสื้อผิวมาเนาะ บางคนสิไปซื้อหยังค่ะ บางคนสิไปซื้อหยัง เอาไก่บ่
ปีกไก่
เอาไหนค่ะ
เอาไก่เอาไก่
ปีกบนปีกตัด
เอาปีกนี่จะโลจักบาท
โลละ110 บาทค่ะ
เอาโลนึง
เอาโลนึงค่ะ โลนึงปีกตัด
ขายมาเท่านี้ก็ได้แต่ไม่ค่ะพี่นาง
มันเหลียบู
เราว่าไทยไปทั้งเล่าก็ได้ไหมค่ะผู้งามอยู่
ไอ้จองก็ทายเป็นโลกของเจ้าเด้นี่
แม่ค่ะเขามาไทยคือเก่า
แม่ค่ะแม่ค่ะว่าแม่ค่ะผู้งามเลยทายแม่ค่ะน้ำค่ะ
มันได้ยินอยู่ว่ารถ มีจักบาท เอาโลนึง
เขาที่ว่างามน้ำบ่ล่ะ ไม่ว่าแต่เจ้าของ
กินข้าวกับหยังเฮา
โอ้ยแต่เดี๋ยววันนี้มาถามเรื่องกินข้าวกินน้ำ
โอ้ถามนั่นแต่เดือดล่ะ
ไม่ได้เอารถเข็นมาเนาะ
โอ้
ไปไปไป ตาม ตามไปตามไป นั่นตามพ่อนบ่เอา อันย่างเขาป้าเขาดง <laughs> ต่างทอดบ่เอาเป็นของข่อยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ
อ๋อเอาจากสองประมาณ
พอบ่
มันพอค่ะ
นั่นต่างก้อนอีกเหรอ
มันเต้นแต่เศร้าหลายแล้วมันนั่นเลยเนาะ
ไม่ต้องทอนเดี๋ยวจะแถมให้
บ่เอาอยู่ เอามันหลาย ประสาทบ่
ไปประสาทอีหลีเหรอเสื้อฝีเล่า ประแดกพี่น้องคน
เศร้าหลายแล้วมันเบิด
เออมันจะเศร้า ถ้าตื่นแต่เช้าหลายเพิ่นเบื่อ โอ้ดอกไม้งามค่ะพี่น้อง
แก่ตัวนะความแก่ตัวนะ
จังน้อยก็ลืมว่าเจ้าของบ่ได้กินข้าว
โอ้ยอยากเป็นสั่นเป็น
อันนี้ร้านเนื้อพี่น้อง ร้านเนื้อ
น้อยจะ
ร้านเนื้อค่ะ โอ้หมูอันนี้หมู
คนกิโลไม่ล่า
นี่ก็ร้านหมู
เอาไปใส่เนื้อล่า
ร้านหมูสวยๆ
เอาเนื้อนะมาจ้ะ เอาไปใส่ลาบ เนื้อมันมีแล้ว ใส่ เอาตับ เอาเครื่องโล่เด้ หนังเด้
หมูพี่น้อง หมูจุซอย
จักบาทคะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาเที่ยวตลาดนาเชือกเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดนาเชือกมาเบิ่งมีหยังแหน่
เอาไปใส่ลาบ เนื้อมันมีแล้ว ใส่ เอาตับ เอาเครื่องโล่เด้ หนังเด้